สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอนวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครที่ควรมีทุกทีม อย่างเจสสิก้าแห่งความยุติธรรม ผู้ที่มีความสามารถในการสร้างโล่และ stun บอกเลยว่าผมมาด่าน สองร้อยเจ็ดสิบหก ได้เพราะตัวนี้มาดูกันว่าจะเก่งขนาดไหน แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์ก็กดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป หนึ่งล้าน sub ด้วยนะจ้า ซื้อพลังงานดีกว่า พลังงาน เอาเห็นหมดทำไงดีวะเนี่ย ยี่สิบสี่ Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย แถมโปรโมชั่นลดราคา มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แพ็ควันพันแมนเราก็มีนะ นี่ไง โคตรถูกบอกเลย แถมใส่คูปอง morming ได้ส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย อุ้ย เข้าไวจัด อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming เนี่ยแน่นอนวันนี้เราก็อยู่กับช่อง แคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม Line Idle Rangers เนี่ยครับแน่นอนวันนี้เราจะมารีวิวเจสสิก้าเนี่ยแห่งความยุติธรรมบอกเลยว่าตัวเนี้ยเป็นตัว meta แล้วก็เป็นตัวแบกนะเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะเพราะว่ามีความสามารถในการสร้างโล่แล้วก็ stun monster ได้ด้วยนะครับส่งผมมาด่านสองร้อยเจ็ดสิบหกอ่ะเออดูนี่เป็นไงเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมเนี่ยว่ามันเก่งยังไงแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไปหนึ่งล้าน sub ด้วยเนี่ยครับขาดประมาณสามเอ้ยประมาณ เจ็ดหมื่น ก็จะหนึ่งล้านแล้วเนี่ยครับแล้วก็ช่องเรามีระบบสมาชิกเพียงยี่สิบบาทสามสิบห้าบาทห้าสิบบาทเพื่อใครโกภาคคอนเทนต์ฟรีไฟ Roblox One Punch Man แล้วเกมอื่นอีกมากมายเนี่ยสามารถสมัครกันมาได้เลยเนี่ยครับมีชื่อเขียวก็สติกเกอร์ได้เท่ใช้เนี่ยครับแล้วก็ใครที่อยากเติมเกมราคาถูกอย่าลืมไปเติมที่ ยี่สิบสี่ Pay เนี่ยบอกเลยว่าถูกจัดเนี่ยแล้วก็อย่าลืมใส่คูปอง morming เนี่ยบอกเลยว่าถูกกว่าเดิมอีกเออขอบคุณครับมาครับเราก็ต้องมาดูในส่วนของเจสสิก้าก่อนนะวิธีการที่เราจะได้รับเนี่ยแล้วกดมาตรงนี้เนี่ยกดมาที่อัญเชิญปุ๊บเสร็จปุ๊บแล้วก็เลื่อนมาตรงนี้นะครับอ่ะนี่ก็คือเจสสิก้าแห่งความยุติธรรมเนี่ยก็การการันตีเนี่ยมันจะอยู่ที่หนึ่งร้อยครั้งเนี่ยแต่ผมอะเปิดออกตอนแปดสิบครั้งแล้วก็มันยังมีโอกาสที่ได้การตีนะผมก็เลยเปิดสุดเลยนะเท่ากับว่าผมก็เลยได้เจสสิก้ามาสองตัวนะก็เลยทำมาเป็นขั้นหนึ่งได้นะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของความสามารถกันเนี่ยว่ามันทำอะไรได้นะกดมาตรงนี้เนี่ยก็คือ skill ทั่วไปเนี่ยปล่อยแสงแห่งความยุติธรรมเนี่ยสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีกับศัตรูด้านหน้าแล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่จะทำให้ stun เป็นเวลาสามวิเออโกงจัดเนี่ยแล้วก็นี่ครับสร้างโล่ดูดซับความเสียหายเนี่ยเทียบเท่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตของเป้าหมาย Ranger และพรรคพวกแล้วก็คู่หูเนี่ยครับเออ โกงปะโกงจัดบอกเลยนะครับว่ายืนอย่างนานอ่ะเออยืนนานจัดแล้วก็นี้เนี่ยขณะที่ได้รับ barrier คุ้มกันเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีด้วยนะนี่ก็คือเจสสิก้าเนี่ยครับแล้วก็ตอนเนี้ยมันมีกิจกรรมแจกเนี่ยก็เรากดมาที่รูปกลวยอ่ะอ่ะแล้วก็มาที่ประตูมิติเนี่ยครับแล้วก็กดตรงนี้เนี่ยครับมันจะอยู่ที่หน้าที่สามเนี่ยเขาจะมีเจสสิก้าแจกด้วยนะเออเผื่อใครที่ยังเปิดไม่ออกนะครับหรือใครที่ ruby หมดไม่มีรูบง ruby เนี่ยก็สามารถมาเอาได้ที่กิจกรรมวงล้ออันนี้นี่ครับอยู่ที่หน้าที่สามนะอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของความสามารถของมันกันนะอ่ะเพิ่มผมก็จะปล่อยไปเรื่อยนะเห็นปะมันจะมี barrier เนี่ยมันจะมี barrier แล้วหลอดเลือดของเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าเนี่ยครับดูนะปึ๊บอ่ะตอนนี้ barrier ไม่มีเนี่ยครับเดี๋ยวค่อยดูนะปึ๊บมา อ่ะ ปุ๊บ barrier จงออกมาปึ๊บยังไม่มานะ <laughs> อ่ะเนี่ย barrier มาแล้วเนี่ยครับแล้วหลอดเลือดก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแล้วจะค่อยๆลดลงไปเนี่ยครับเดี๋ยวค่อยดูเนี่ยครับดูความสามารถในการ stun มันนะแต่มีโอกาสแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาดูว่าจะติด stun นี่ไงเห็นว่าติด stun งงๆเลยมีดาวที่หัวเนี่ยครับบอกแล้วว่าโหดจัดนะสำหรับตัวนี้นี่ครับถ้าแบบ เราปั้นแบบทีมโหดๆอย่างสมมุติว่าผมใส่ไอ้บาวนี่ใช่ปะไอ้บาวนี่ความสามารถมันคือในการหลบหลีกเนี่ยซึ่งถ้าตาไหนหรือว่า turn ไหนมันหลบดีเนี่ยแล้วมีทั้ง barrier ด้วยหลบดีด้วยนะบอกเลยว่าผมชนะบอสชิวๆเดี๋ยวลองมา test กับบอสด่านสองร้อยเจ็ดสิบหกดูนะว่าผ่านหรือเปล่านะอ่ะปึ๊บมาเรื่อยๆนะปั๊บปั๊บปั๊บเห็นปะปึ๊บฟับปึ๊บฟับดูดิแนวหน้าฝั่งบอสเกือบตายอ่ะดูละเห็นปะถ้าสมมุติว่าบาร์ผมมันหลบดีกว่านี้นะผมก็ยืนแทงได้นานขึ้นเนี่ยจะโดนไม่โดนแนวหลังเห็นปะ เนี่ย นี่ขนาดหลบไม่ค่อยดีเนี่ยบอสยังเกือบตายอ่ะเป็นไงโหดจัดบอกแล้วเป็นไงแต่ผมก็แพ้อยู่ดีนะ <laughs> แต่ผมก็แพ้อยู่ดีนะแต่มันก็ส่งผมมาด่านสองร้อยเจ็ดสิบหกได้เนี่ยครับเออมาถึงมาได้ไกลเลยนะเดี๋ยวผมเปิดอันดับให้ดูก็ได้นะว่าตอนนี้อันดับของผมอยู่ที่เท่าไหร่นะปึ๊บมาตรงนี้ แล้วก็อันดับ stage นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่อันดับเจ็ดร้อยสามสิบเก้านะเออทั่วโลกอ่ะอันดับ stage ทั่วโลกผมอยู่ที่เจ็ดร้อยสามสิบเก้าผมก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเออเอออันดับเพื่อนเนี่ยอันดับเพื่อนผมอยู่ที่สี่นะนี่ลุงยุทธที่สองแล้วก็ใครก็ไม่รู้ที่หนึ่งนะแล้วก็วูดดี้นี่ครับวูดดี้อยู่ที่สามแล้วส่วนผม morming นี่ครับอยู่ที่สี่ครับโคตรชิวครับชิวจัดขนาดลุงยุทธเติมไปประมาณ สามสี่หมื่นอ่ะเออเขาอยู่ด่านสามร้อยสิบห้าผมไม่เติมหลักร้อยนะเติมหลักร้อยอยู่ด่านสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบอกเลยเพราะเจสสิก้าล้วนๆครับเพราะเจสสิก้าล้วนๆนี่ไม่ธรรมดานี่อ่ะเดี๋ยวมาลอง test บอสอีกทีหนึ่งนะว่าผมจะไหวหรือเปล่านะอ่ะ ปึ๊บมา บอสเนี่ยไปเนี่ยปุ๊บปล่อยทักทรงทักษะไปนะคลื่นเข้าไปหนึ่งทีอ่ะนี่เห็นปะมอนติด stun นะไอ้แมงป่องติด stun เห็นปะพอบาวผมยืนหลบได้นานยืนแทงได้นานปุ๊บบอสมันก็โดนฟรีไงบอสมันก็โดนแนวหลังผมยิงฟรีนะเห็นปะปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับเห็นปะโอ้ยมีมีมีแววเกือบผ่านนะมีแววเกือบผ่านเออเออเป็นไงโอ้โหเกือบอีกอื้อหือ อีกนิดเดียวก็เกือบผ่านแล้วเป็นไงผมบอกแล้วถ้าบาวผมหลบดีแล้วก็มี barrier จากเจสสิก้านะครับแล้วก็แบบว่ามี stun มอนนะผมบอกเลยว่ายังไงก็ผ่านนะผ่านชิวๆนะแล้วก็ใครที่อยากผ่านด่านเร็วๆนะผมแนะนำเนี่ยให้คุณติดตั้งการ์ดให้ครบทั้งหมดสี่ใบเนี่ยใส่ความสามารถให้ตรงกับทีมของเราด้วยนะเพราะว่าบางใบเนี่ยมันก็เพิ่มความสามารถในการโจมตีของ ranger ปกติ ranger ธาตุไม้ ranger ธาตุน้ำนี่ครับเพิ่ม ranger คู่หูหรือว่าเพิ่มพลังป้องกันเพิ่มเลือดเนี่ยเพิ่มในการฟื้นฟูเลือดนี่ครับซึ่ง การ์ดก็มีผลเนี่ยแล้วก็การดันเลเวลเนี่ยก็มีผลนะครับส่วนถ้าเราดันนี่ครับมาเป็นขั้นหนึ่งเนี่ยเราสามารถอัพอันนี้ได้อัพอันเนี้ยฟึบแล้วก็กดมาที่ความชำนาญเนี่ยมันจะอัพความชำนาญระดับพรีเมียมได้เห็นไหมมันก็ทำให้ทีมของเราโหดขึ้นเนี่ยก็อย่าลืมนะใครที่มี ruby เยอะเนี่ยก็สามารถไปเปิดหาได้นะในส่วนของเจ้าเจสสิก้าแห่งความยุติธรรมบอกเลยว่ามันทำให้ทีมของคุณแข็งแกร่งขึ้นนะครับบอกว่าเก่งจัดอะใช้คำว่าเก่งจัดนะทั้ง barrier ทั้ง stun นะครับแล้วก็ถ้าตัวยืนเราเก่งอยู่แล้วเนี่ยก็ทำให้ตัวยืนของเราแทงได้นานขึ้นคู่หูของเรายืนได้นานขึ้นเนี่ยพร้อมที่จะชนกับมอนได้ทุกด่านไม่ว่าจะเป็นด่านไหน <laughs> บอกเลยว่าสุดจัดนะลองไปเปิดกันได้นะครับแล้วก็ อย่างที่ผมบอกไปนะมันมีแจกฟรีอยู่นะครับในกิจกรรมนี้นะประตูมิติ แล้วก็กดตรงนี้นะครับจะอยู่ที่ชั้นที่สามนะเผื่อใครที่อยากได้นะเผื่อใครที่เป็นสายฟรีเนี่ยแบบว่าไม่ได้เติมนะครับไม่มีรูบง ruby ก็สามารถรับฟรีได้ที่กิจกรรมนี้นะอย่าลืมนะเออเดี๋ยวบางคนลืมไม่ได้ลง stage อันนี้นี่ครับมันก็จะไม่มีแต้มมาหมุนนั่นเองเนี่ยครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเนี่ยครับเสก buff ก่อนนะทีมจะได้โหดๆนี่แล้วก็ชนมอนได้นานนะก็จะมาอัพกงอัปเกรดพวกนี้ได้เยอะขึ้นเนี่ยประมาณนี้เลยเนี่ยผมก็ได้ทำการรีวิวเนี่ยเจสสิก้าแห่งความยุติธรรมให้ทุกคนได้รับชมแล้วนะบอกเลยว่าทุกคนควรมีติดทีมเนี่ยเพราะว่าเป็นตัว meta ตัวหนึ่งเลยนะก็ประมาณอีกสิบ สิบสี่ สิบห้าวันเขาจะเอาออกจากตู้แล้วเนี่ยครับใครที่อยากเก่งอยากโหดนะครับอยากเป็น top เซิร์ฟของ stage ไหนๆเนี่ยครับสามารถไปสุ่มได้เนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์เนี่ยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบอย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไปหนึ่งล้าน sub ด้วยเนี่ยขาด เจ็ดหมื่น ก็จะหนึ่งล้านแล้วนะครับส่วนใครอยากเติมเกมราคาถูกอย่าลืมไปเติมที่ ยี่สิบสี่ Pay เนี่ยครับอย่าลืมใส่คูปองด้วยนะบอกเลยว่าถูกจัดๆนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยเนี่ยครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม